สวัสดีครับ ทนายพรรค เม่นบางผึ้ง สำนักกฎหมาย STP Inter Law ก็ เป็นกระแสกันบนโซเชียลในช่วงเวลา ไม่นานมานี้ เรื่องของคังคุไบ อันนี้ ขออนุญาตผมยังไม่มีโอกาสได้ไปนั่งดูเต็มๆ แต่ได้ฟังเรื่องราวคร่าวๆมาแล้วแหละว่า มันเป็นเรื่อง เกี่ยวกับ ผู้หญิงคนหนึ่งโดนพ่อแม่ ขาย ผู้หญิงคนนี้ให้สถานบริการทางเพศซ่อง นั่นแหละ และผู้หญิงคนนี้เติบโตขึ้นมาก็สู้ชีวิต ผลักดันสถานะทางสังคมของเหล่าผู้ขายบริการทางเพศหรือ Sex worker เนี่ย และสุดท้ายนี่ถึงขั้นไปสมัคร รับเลือกตั้งเป็นผู้แทน เพื่อผลักดันชีวิต ของผู้ขายบริการทางเพศเหล่านี้ อันนี้เนื้อเรื่องคร่าวๆที่ ผมฟังผมอ่านมาผมยังไม่ได้มีเวลาดูขออนุญาตผมไม่ได้มา discuss กันเรื่องหนังเรื่องนี้ แต่ ผมจะเอาประเด็นที่ว่า Sex worker กับกฎหมาย ในประเทศไทย มาคุยกัน แนวทาง ที่เหล่า Sex worker เหล่านี้ จะ เขาเรียกว่าไงจะเปิดหูเปิดตาสามารถขึ้นมาอยู่มีสถานะเป็น พนักงาน มีโอกาสไหม จะสามารถทำอย่างถูกกฎหมายมีโอกาสไหม ก็จะมาวิเคราะห์ข้อกฎหมายเหล่านี้การแก้กฎหมายแนวทางที่มาที่ไปกฎหมาย แล้วสุดท้ายผลกระทบของการแก้กฎหมายจะมีอะไรบ้าง วันนี้จะมีประเด็นตามนี้ โอเค ก่อนอื่นนับหนึ่งเลยเราต้องมาคุย กฎหมายเกี่ยวกับ การค้าประเวณี บ้านเราเนี่ย มีกฎหมายเกี่ยวกับการค้าประเวณีมาตั้งแต่ 2503 พรบป้องกันและปราบปรามการค้าประเวณี 2503 เป็น เขาเรียกว่าไงเป็นกฎหมายมา 03 นี่มัน65 60 ปี 62 ปีไปแล้ว เพราะฉะนั้นมันอยู่ใน จิตใต้สำนึกคนไทยอยู่แล้วทุกคนรู้ว่าการค้าประเวณีมันผิดกฎหมาย นอกจากด้านกฎหมายแล้ว สถานะทางสังคมของผู้หญิงเหล่านี้ แย่มากๆคนดูถูก ถ้าพูดคำว่า คุณเป็น sex worker เนี่ย บ้านเราเรียกอะไร โสเพณี ฟังคำนี้นะ โสเพณี แรงไหม ผมฟังคำนี้แล้วผม เจ็บจี๊ดขึ้นมาเลย แรงชิบหายคำนี้ อีกะลี อีโสเพณี มันเป็นคำหยาบ ไม่รู้จะหยาบอะไรขนาดนี้แล้วอะด่าควายด่าเหี้ยยัง ผมยังรู้สึกว่ามันนุ่มนวลกว่าเลยนะ มันยังเป็นคำพูดที่แบบเพื่อนๆยังพูดกันน่ะ คำนี้คือแบบหยาบหยาบอะ เพราะฉะนั้น สถานะสังคมผู้หญิงเหล่านี้ ต้อยต่ำมากๆ ไม่มี ความยอมรับในสังคม และอย่างที่บอกว่า ค้าประเวณีผิดกฎหมายทุกคนในประเทศไทยน่าจะรู้กันหมดแล้วแหละ ขนาด น้องอะไรนะก่อนหน้านี้ ที่ทำโอลิแฟนน่ะ น้อง เอาเป็นว่า ยังผิดกฎหมายเลย ขนาดแค่อัดคลิปตัวเอง รูป ตัวเองแท้ๆวิดีโอ เนี่ยเหมือนผมมาอัดคลิปตัวเองแท้ๆแต่มันเป็นสื่อลามกอนาจารยังผิดกฎหมายดีเอสไอไปเคาะประตูถึงหน้าห้อง อยู่ยากจริงๆประเทศไทย ผู้ทำงาน sex worker เหล่านี้ เดี๋ยวผมจะ run ข้อกฎหมาย คร่าวๆ มันมีเยอะนะ ผมจะเอาข้อกฎหมายที่มันใกล้ตัวที่แบบ เราสามารถสัมผัสได้หน่อยหนึ่ง ในพรบ ป้องกันและปราบปรามการค้าประเวณี 2539 ซึ่งเป็นฉบับล่าสุดที่ อัปเดต up to date ที่สุดแล้ว ก็คือใช้ฉบับนี้ ฉบับ 2503 นั้นยกเลิกไปแล้วด้วยฉบับนี้ การค้าประเวณีผิดกฎหมาย แต่ คนที่ผิดกฎหมาย ไม่ใช่แค่ผู้ค้าประเวณี คนชักชวน คน ติดต่อ ผู้ให้บริการ พ่อแม่ ผู้ค้าประเวณี มีความผิดทั้งหมด เดี๋ยวผมจะไล่ให้ฟังว่ามีอะไรบ้าง มาตรา 5 ผู้ใดติดต่อชักชวนแนะนำตัวติดตามลบเล้า บุคคลตามถนนหรือสาธารณะ เพื่อการค้าประเวณีอันเป็นการเปิดเผยและน่าอับอายหรือเป็นที่เดือดร้อนรำคาญแก่สาธารณชน โทษปรับไม่เกิน 1,000 บาท ข้อนี้คืออะไร ข้อนี้ ถ้าจะให้พูดให้เห็นภาพ ลักษณะไป ลบเล้า กี่บาทน้อง เท่าไหร่ แบบนี้ในที่สาธารณชน ซึ่งคนทั่วไปก็เห็นแล้วเนี่ยมันจะทำให้เขาน่าอับอาย เท่าไหร่ที่สู้ราคา แล้วเปล้าราคาอย่างเงี้ยเป็นที่รู้กันว่าลบเล้าเพื่อ ขอซื้อบริการทางเพศ แบบนี้มีโทษปรับละ 1,000 อันนี้เบาที่สุดแล้วแค่สอบถามเขาเรียกว่าแค่สอบถามลบเล้า มาตรา 6 ผู้ใดมั่วสุมในสถานการณ์ ค้าประเวณีคนไหนทำงานในซ่องเพื่อประโยชน์ในการค้าประเวณีของตนหรือผู้อื่น โทษคุกไม่เกิน1เดือนปรับไม่เกิน 1,000 บาท คนทำงานใน สถานการค้าประเวณีในซ่อง ในอาบอบนวดที่โดนจับว่าเป็นสถานค้าประเวณี เขาเรียกว่าอะไรส่วนใหญ่ก็อาบอบนวดอาบอบนาบกันแถวนี้แหละ มีแต่บ้านเราเนี่ยไม่รู้เขาไปทำอะไรกันตำรวจบ้านเราไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกเนาะ รู้หมดแหละแต่มีผลประโยชน์เดี๋ยวคุยกันตอนสรุปผลกระทบอีกที เพราะฉะนั้นแค่ทำงานในสถานค้าประเวณี ก็มีความผิดอาญาแล้ว โทษคุกไม่เกิน1เดือนปรับไม่เกิน 1,000 บาท มาตรา 7 ผู้ใดโฆษณา หรือโฆษณาชักชวน แนะนำตัวด้วยเอกสารสิ่งพิมพ์ กระทำให้แพร่ด้วย วิธีใดไปยังสาธารณะ ที่เห็นได้ว่าเป็นการเรียกร้องหรือติดต่อเพื่อการค้าประเวณีของตนหรือผู้อื่น โทษคุกตั้งแต่6เดือนถึง2ปี หรือปรับตั้งแต่ 10,000 ถึง 40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ อันนี้ เป็นความผิดของคนที่ ประกาศโฆษณาให้ รู้ถึงการค้าประเวณีนั้นๆโดยการโฆษณามีอะไรบ้างอาจจะเป็นแจกนามบัตรใบปลิว หรือว่าจะเป็นป้ายประกาศ อาจจะเป็นโพสต์ในอินเทอร์เน็ตหรือ เป็นเพจขึ้นมา ใดๆก็แล้วแต่ที่ เป็นการโฆษณาการค้าประเวณี โทษมีขั้นต่ำนะครับ กฎหมายอาญาที่มีโทษขั้นต่ำเนี่ยถือว่ารุนแรงมากๆเพราะไม่มีต่ำกว่านี้แล้ว ถ้าคุณผิดจริงศาลบังคับให้ลงโทษขั้นต่ำอยู่ที่6เดือน ถึง2ปี ผิดมากก็ถึง2ปีผิดน้อยๆผิดไม่ตั้งใจผิดเบายังไงก็6เดือนนะครับ มาตรา 8 ผู้ใดกระทำชำเรา หรือกระทำอื่นใดเพื่อสำเร็จความใคร่ตนเองหรือผู้อื่นแก่บุคคลอายุ กว่า15ปีแต่ไม่เกิน18ปีในสถานค้าประเวณี โดยบุคคลนั้นยอมหรือไม่ก็ตาม คุกไม่เกิน1ปีถึง3ปีปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 60,000 บาท อันเนี้ย เรารู้แล้วเราทำ ถ้าเราไปซื้อ การค้าประเวณีซื้อ บริการทางเพศ เด็กอายุไม่ถึง18ปี โทษสตาร์ทที่1ปี อย่างที่บอกว่า อ้างไม่รู้ได้ไหม จะฟังขึ้นหรือเปล่า ผมไม่แนะนำให้เสี่ยง เอาให้18ปีอย่างน้อยนะ สำคัญมากเรื่องอายุ เพราะว่ามันโยงเกี่ยวกับการค้ามนุษย์เดี๋ยวจะ พูดให้ฟังอีกที มาตรา 9 ผู้ใดเป็นธุระจัดหาล่อ ชักพาบุคคลใด ทำการค้าประเวณีแม้บุคคลนั้นจะยินยอม ไม่ว่ากระทำต่างๆอันประกอบเป็นความผิดนั้นกระทำภายในหรือนอกอาณาจักร คุก1ปีถึง10ปีปรับตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 200,000 บาท คนที่ชักชวนให้คนมาค้าประเวณีเฮ้ยคุณมาทำงานที่ อาบอบนวดฉันสิ มาทำงานที่ซ่องฉันสิ โทษหนักนะครับจะไปชักชวนมาจากต่างประเทศ ก็ตามหรือในประเทศก็ตาม คุกสตาร์ทที่1ปีเช่นเดียวกัน ปรับหนักมาก ปรับ 10,000 ถึง 200,000 แต่ ถ้าเกิดไปกระทำกับเด็กไม่ถึง18ปี หนักกว่านั้นอีก คุกตั้งแต่5ปีถึง15ปี ปรับตั้งแต่ 100,000 ถึง 300,000 บาท เห็นไหมว่าการทำต่อเด็กเนี่ย โทษจะหนักมากๆเด็กต่ำกว่า18โคตรเสี่ยงโคตรห้ามยุ่งผมพูดแค่นี้แหละ ไม่ว่าจะเป็นผู้ซื้อหรือผู้ขายหรือผู้ชักชวนก็ตามซวยชิบหายไว้ป่วงโทษหนักมาก มาตรา 10 บิดามารดาผู้ปกครอง เด็กอายุไม่เกิน18ปี รู้ว่ามีกระทำความผิดตามข้อ 9 วรรค 2 วรรค 3 หรือวรรค 4 ผู้นั้น มีโทษ ถ้าเกิดรู้เห็นเป็นใจถ้าเกิดไม่ห้าม โทษคุก4ปีถึง20ปีปรับตั้งแต่ 80,000 ถึง 400,000 บาท ผู้ปกครองนะครับ พ่อแม่เด็กโดนด้วย ถ้า ลูกอายุไม่ถึง18ปีแล้วรู้เห็นเป็นใจขายเด็ก ให้สถานบริการ โทษหนักมากพ่อแม่ก็โทษหนัก ผู้ชักชวนก็โทษหนักเด็กอายุต่ำกว่า18ปีอย่าไปยุ่งผมพูดแค่นี้แหละ สุดท้ายมาตรา 11 ผู้ใดเป็นเจ้าของกิจการค้าประเวณีผู้ดูแลผู้จัดการกิจการค้าประเวณีหรือผู้ควบคุมการทำการค้าประเวณี วางโทษคุก3ปีถึง15ปีปรับตั้งแต่ 60,000 บาทถึง 300,000 บาท โอเค นี่เป็นความผิดของผู้เกี่ยวข้องในวงการ sex worker ทั้งหมด ที่ผม เล่าให้ฟังเนี้ยตามพรบป้องกันและปราบปรามการค้าประเวณี 2529 2539 ครับผม เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าโทษเนี่ย พอสมควรเลยสำหรับ ถ้าเกิดการค้าประเวณีที่อายุ 18 ปีขึ้นไป แต่ ถ้าอายุต่ำกว่า 18 ปีโทษหนักเป็น 3 เท่า 4 เท่าเลย เพราะฉะนั้นถ้าให้ผมแนะนำก็ระวังเรื่อง อายุไม่ถึง 18 ปีให้ดีอันตรายที่สุด กฎหมายเนี่ย พอมันมีความผิดขั้นต่ำ จากผิดขั้นต่ำที่ปี 2 ปี 3 ปี 4 ปีก็ตาม ศาลไม่สามารถจะลงโทษต่ำกว่าความผิดขั้นต่ำได้ ถ้ามันรวมกันแล้วเกิน 10 ปีรับสารภาพลดโทษกึ่งหนึ่ง เกิน 5 ปี ผมฟันตรงนี้เลยว่าคุกแน่นอนนะครับ ไม่มีการรอลงอาญาอย่างแน่นอน ด้วยเหตุผลประการใดใดทั้งปวง ผมฟันธงให้ตรงนี้ อ่ะจบเรื่องข้อกฎหมาย เราจะมาคุยเรื่อง ทำไม เราไม่ยอมให้ sex worker เหล่านี้ ถูกกฎหมาย อย่างที่ผมบอกว่าตัวพรบการป้องกันปราบปรามการค้าประเวณีเนี่ยมันมีตั้งแต่ปี 2503 คนทั่วบ้านทั่วเมืองรู้กันหมดแล้วว่าขายบริการทางเพศเนี่ยมันผิดกฎหมาย ทำไม เราไม่แก้ไขทำไม เราไม่เอา sex worker เหล่านี้ขึ้นมาอยู่บนดิน ต้องย้อนไปก่อนว่าทำไมกฎหมายการค้าประเวณีถึงเกิดขึ้นมา การค้าประเวณีเนี่ยมันเกิดมา จาก เดี๋ยวนะเมื่อสหประชาชาติ คือเป็นความเห็นของสหประชาชาติ ตั้งขึ้นมาตั้งเป็นนโยบายขึ้นมา เขามองว่า โสเภณีเนี่ย เป็นกลุ่มเสี่ยง ต่อการตกเป็นเหยื่อขององค์การการค้ามนุษย์ และเป็นอาชีพที่ขัดต่อศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ องค์การสหประชาชาติจึงเป็น หัวเรี่ยวหัวแรงในการผลักดันประเทศสมาชิก ขจัดการค้าประเวณี ตั้งแต่ประมาณ 70 ปีก่อนและประเทศไทยก็ รับนโยบายสหประชาชาติมาเกิดเป็นพรบดังกล่าวในปี 2503 แต่อย่างไรก็ตาม ปัจจุบัน รายงานฉบับที่เผยแพร่เมื่อปี 2555 ของสหประชาชาติ กับ หักปากกา ความเห็นของสหประชาชาติเมื่อ 70 ปีก่อน มีข้อสรุปไว้ว่า Sex worker ไม่เป็นงานที่ผิดกฎหมาย จะช่วยยกระดับมาตรฐานการ ค้ามนุษย์ ระดับสุขภาพในอุตสาหกรรม สนับสนุนให้มีการร่วมเพศอย่างปลอดภัย อีกทั้งยังไม่พบหลักฐานสนับสนุนว่าการปลดล็อก sex worker ให้เป็นอาชีพ ไม่ได้ส่งเสริมให้มีการขายบริการเพิ่มแต่อย่างใด สรุปว่าปัจจุบันนี้ สหประชาชาติ บอกว่า สนับสนุน sex worker ให้ถูกกฎหมาย เพราะว่า จากข้อมูลที่รวบรวมมาทั้งหมดน่ะ มันไม่ปรากฏเลยว่า มันทำให้เกิดการค้ามนุษย์เพิ่มขึ้น อีกทั้งเป็นประโยชน์ต่อเหล่า sex worker เหล่านั้นด้วยซ้ำไปทั้งเรื่องสุขภาพเรื่องการเงินเรื่องสถานะทางสังคม เพราะฉะนั้นในเมื่อที่มากฎหมายเมื่อ 70 ปีก่อน มัน เปลี่ยนไปแล้ว ยุคมันเปลี่ยนไปแล้ว เราก็สมควรจะ แก้ไขกฎหมายของบ้านเราได้หรือยัง ข้อดีนะครับ ถ้า sex worker ถูกกฎหมาย คือ ในเมื่อมันขึ้นมาบนดินแล้ว รัฐสามารถเก็บภาษี ได้ เพราะว่าเป็นอาชีพ มันก็เหมือนเราเป็นพนักงานบริษัท เราสามารถเก็บภาษี เก็บประกันสังคมทำประกันสังคมได้ เหมือนอาชีพอื่นๆ เพราะฉะนั้นเป็นประโยชน์กับประเทศเก็บภาษีได้มากขึ้น นอกจากนั้น คนเขาเหล่านี้ยังสามารถ ทำประกันสังคมได้ เขา มีอาชีพ เขามีรายได้รับรองรายได้แน่นอน เขาสามารถทำประกันชีวิตได้ มีบัตรเครดิตได้ สามารถมีหน้ามีตาในสังคมได้ ไม่งั้นเขาเหล่านี้ใช้เงินสดอย่างเดียวนะ ที่ผมเคยรู้จักมา เงินสดเท่านั้น ซื้อรถซื้อบ้านซื้อเงินสดด้วยซ้ำ ระดับไฮโซหน่อยอันนี้ ต่อมา ทำไม ถึง ไม่มีการ ยกเลิกพรบค้าประเวณีเสียที ในเมื่อสหประชาชาติก็มองในมุมที่ว่าควรจะให้มันถูกกฎหมายได้แล้ว ประเทศเรามันมีคนที่ได้รับผลประโยชน์ จากธุรกิจใต้ดินเหล่านี้ จะเป็น sex worker หรือ จะเป็นบ่อนการพนันก็ดี ไม่ต้องบอกก็น่าจะรู้ว่าเป็นใคร เอาเป็นว่ามีคนได้ผลประโยชน์ วงการนี้เงินเบื้องหลังมหาศาลจ่ายกันหนักมากใต้โต๊ะ บอกตัวเลขแล้วจะหนาว ผมพูดแค่นี้แล้วกัน ไม่พูดมาก เดี๋ยวจะหาว่าป้ายสีโดนหมิ่นประมาทอะไรมาอีกเข้าตัว ให้ไปคิดเอาเอง เพราะฉะนั้น ประเทศไทยที่มันติดลูปที่มัน ยังไม่สามารถเดินไปข้างหน้าได้ มันมีจระเข้ขวางคลอง มันมีคนเอาเท้าลาน้ำ นะ มีคนเอาของมาขวางเอาไว้ ก็ ผมก็ บอกอย่างนี้แล้วกัน ทั้งที่หลายประเทศในยุโรปเนี่ย เท่าที่เห็นนะ ที่มีตัวอย่างมาแล้ว อย่างเยอรมนีเนี่ย อายุ 18 ขึ้น สามารถประกอบอาชีพ sex worker ได้ถูกกฎหมาย เนเธอร์แลนด์ ต้องอายุ 21 ปีขึ้น แล้วก็มีล่าสุดมีนิวซีแลนด์ ต้องจบมัธยมขึ้นด้วยซ้ำไปถึงจะประกอบอาชีพนี้ได้ แต่ว่า ถูกกฎหมายหมดแล้ว sex worker นี่ประเทศที่เจริญแล้ว เขายอมรับได้แล้วว่าเรื่องเหล่านี้มันเป็น basic need ของมนุษย์ และมีการ ซื้อขายบริการเหล่านี้อยู่จริง นะ ยุคนี้ sex worker มันต้องปรับเปลี่ยน look สมัย มันไม่ใช่ข้างถนน มันต้องขึ้นห้าง มันต้องให้เป็นของที่ มี demand มี supply ที่แท้จริง สามารถยกระดับพวกเขาขึ้นมา ยกระดับชีวิต ของพวกเขาขึ้นมาได้ ไม่งั้นมันก็จะเป็น ของจีนของข้างทางอย่างนี้อยู่ต่อไป มันไม่มี branding มันไม่มีราคา ราคาก็มีอยู่หรอก แต่ว่ามันควรจะมีราคามากกว่านี้ ในการเสียศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์การค้าประเวณี หรือเปล่าผมไม่รู้ ผมไม่ใช่ลูกค้าคนหนึ่งแหละ แต่ผมรู้ว่า มันมีอยู่เยอะในวงการนี้ โอเค สำหรับคลิปวันนี้ก็หวังว่าจะได้รับประโยชน์กัน ได้แนวคิดในเรื่อง Sex Worker กับกฎหมายในประเทศไทย ก็ใครชอบคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้กันด้วย ใครมีคำถามมีปัญหาอะไรทิ้งไว้ในคอมเมนต์ ถ้ายังไงผมจะมาไล่ตอบให้ทุกคำถาม ถ้าปัญหาไหนมันน่าสนใจ ผมจะทำเป็นคลิปให้ฟัง ก็สำหรับวันนี้ขออนุญาต สวัสดีครับ